สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฝึก Co-ordination Co-ordination คืออะไร คือการทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างอวัยวะ 2 ส่วนขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้เป็นการทำงานระหว่างตากับมือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะฝึกอย่างไรบ้าง ท่าที่ 1 โยนขวารับขวา โยนซ้ายรับซ้ายนะครับ ขวารับขวา ซ้ายรับซ้าย คราวนี้เราจะโยนพร้อมกันนะครับ ท่าที่ 1 เราจะโยนพร้อมกัน เวลาโยนครับ ให้พยายามให้ลูกบอล
อยากเด่นอยากเป็นเทวดา
อยู่สูงพอๆกัน นะครับ ขวารับขวา
เสื้อลายผ้าเราก็แต่งมันใคร
ซ้ายรับซ้าย นะครับ โยนพอเริ่มคล่องแล้วนะครับ
เรามาสู่ใน
เริ่มเพิ่มความสูง
ตลาดของเก่าๆไอ้ตัวเราก็เท่านี้
ครับ
ใช่อยากเด่นเป็นผู้นำหรือการ ยอมรับในความเท่ากันบันดาล
ท่าที่2ครับ โยนขวารับซ้าย ครับ โยนขวารับซ้าย
นะ
เวลาเราโยนขวาครับ บอลเราใช้2ลูก บอลจากมือซ้ายเราจะส่งไปที่มือขวา เพื่อที่มือซ้ายเราจะรับบอลที่โยนนะครับ โยนขวารับซ้าย
ฉัน
โยนขวารับซ้ายครับพอเราเริ่มคล่องแล้วนะครับ
เคยล้มลุกคลุก
เริ่มคล่องแล้วความสูงของลูกบอลเริ่มเพิ่มขึ้น
ผ่านชีวิตทุกอย่าง
นะครับเริ่มเพิ่มความสูงของลูกบอล
ตั้งหลายคราวฉันเคยหลงทางห่างบ้านห่างคนเห็นใจ เป็นเทวดาแล้วยังต้องมาเดินดิน ลืมเพดานดินถึงกินข้าวแกง
ท่าที่3โยนซ้ายรับขวาครับ
เจียมตัวตน
โยนซ้ายรับขวา
คน
บอลเราใช้2ลูกนะครับ บอลจากมือขวาส่งไปที่มือซ้ายนะครับ เพื่อที่มือขวาเราจะได้รับบอลที่มือซ้ายเราโยนนะครับ พอเริ่มคล่องแล้ว เพิ่มความสูงนะครับ เพิ่มความสูงของลูกบอล ครับ เพิ่มความสูงของลูกบอล ถ้าคล่องแล้วอีกเพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็ว
ใช่อยากเด่นเป็นผู้นำหรือการ
ท่าที่4 ครับ
ยอมรับใน
บอลสลับ
ความเท่ากันบันได
นะครับโยนให้บอลสลับ
คน
บอลจากขวาไปซ้าย บอลจากซ้ายไปขวานะครับ
โลกจึง
ขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวา บอลสลับ ลูกนี้บอลสลับ
ฉันเคยล้มลุกคลุกคลานผ่านชีวิตทุกอย่าง ตั้งหลายคราฉันเคยหลงทางห่างบ้านห่างคน
ท่าที่5ครับ มือสลับนะครับ มือซ้ายรับบอลทางขวา มือขวารับบอลทางซ้าย เราโยนบอลขึ้นไปตรงๆนะครับ โยนบอลขึ้นไปตรงๆ มือสลับนะครับ มือสลับ
เป็นคนซื่อๆสองมือนี่สร้างตัวเอง เป็นเทวดาฉันยังต้องมาครวญเพลง
ท่าที่6ครับ ขวารับขวา ซ้ายรับซ้ายนะครับ ขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวาซ้าย
สักหน่อย
ท่าที่7ครับซ้ายขวาพร้อมกัน นะครับซ้ายขวาพร้อมกัน เริ่มแรกอาจจะช้าๆหน่อยนะครับไม่ต้องรีบ เวลารับบอลเราจะรับแบบไหนก็ได้ ซ้ายขวาพร้อมกัน
สร้างตัวเอง เป็นเทวดาฉันยังต้องมาครวญเพลงตัวเองพอใจเพราะเพลงไม่เคยคิดร้าย
ท่าที่8ครับขวารับซ้าย ครับขวารับซ้าย ขวารับซ้ายครับ บอลทางมือซ้ายนะครับส่งไปที่มือขวาเห็นไหมครับบอลทางมือซ้ายส่งไปที่มือขวาขวารับ ท่าที่9ครับซ้ายรับขวา ซ้ายรับขวา บอลจากมือขวาส่งไปที่มือซ้ายนะครับบอลจากมือขวาส่งไปที่มือซ้าย
ใช่อยากเด่นอยากเป็นเทวดา
ท่าที่10 ครับโยนไขว้กัน นะครับโยนไขว้กัน
เสื้อและผ้า
เวลาเราโยนครับให้มีบอลหน้าบอลหลัง
เราก็เป็นเหมือนกัน
นะครับเพื่อไม่ให้ลูกบอลชนกันนะครับโยนไขว้กัน
เราซื้อใน ตลาดขายของเก่าๆตัวเราก็เท่านี้ ใช่อยากเด่นเป็นผู้นำหรือการยอมรับในความเท่ากันบรรดามี คนทุกคนมีค่างามในความดี โลกจึงมีวันนี้ให้ฉัน